ສະບາຍດີທຸกคน มื้อนี้เนื่องจากพ่อกับแม่สามีเพิ่นไปฮอลิเดย์ เพิ่นก็เลยมอบภาระหน้าที่ให้ข้อยเฮ็ดอาหารให้สามีกิน บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่พี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารกิน ส่วนหลายก็เฮ็ดกิน เฮ็ดแต่ให้ข้อยกินเองเนาะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ว่าตั้งใจอยากจะเฮ็ด แต่ข้อยก็อยากแน่พี่น้อง นั่นคือเมนูซั่วไก่ ข้อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินได้บ่ แต่ข้อยสิเฮ็ดให้เพิ่นกินพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าขั้นตอนและวิธีการสิเป็นแนวใด เมนูซั่วไก่ของข้อย
เริ่มแรกเฮาก็เอาเครื่องเทศของเฮามาคั่วมันหอมๆ ก็จะมีเป็นขิง ผักบั่วหัวใหญ่ หมากเผ็ด ตามด้วยฮากผักหอมป้อมพี่น้อง ข้อยคั่วให้มันหอมๆก่อนพี่น้อง คั่วจนให้มันออกกลิ่น แต่บ่ให้ไหม้อีหลีอีหลอ ให้คั่วส่ำหนึ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าวิธีการเฮ็ดของแต่ละคนสิเป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าถ้าคืออยู่บ้านเฮามันมีเตาไฟกับเจียพี่น้อง มันจั่งหอมคัก หมกเอาพี่น้อง หมกใส่ขี้เถ้านี่ก็หอมดีคือหยังนี่ แต่ว่าข้อยใช้เมนูแบบกะเร่งฮัดกะรัดฮัดพี่น้อง เพราะว่าอีหยัง มันบ่มีแบบเตาคือบ้านเฮาเนาะ ก็เลยใช้วิธีนี้ คั่ว เอาน้ำใส่ลงไปพี่น้อง เอาใส่ไปประมาณหลายเติบเลยพี่น้อง เพราะว่าหยัง ซามซาไก่มันสิสุกกะโดนเติบ เฮาต้องต้มจนไก่มันสิเปื่อยพุ้นแหละพี่น้อง หลังจากนี้ก็ต้องเอาเครื่องเทศที่เฮาคั่วปะไว้หั้นลงไปพี่น้อง เอาลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือ ข้อยจะยังบ่ทันได้ปรุงอีหยังหลายเทื่อ เพราะว่าเฮาจะมาปรุงเวลาเฮาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันตอนสุดท้ายเนาะ เอาไก่ของเฮาลงไปต้ม ต้มประมาณ 40 นาทีพี่น้อง เพราะว่าไก่ของเฮามันองค์ใหญ่แน่เนาะ บางคนก็คือแล้วแต่คนสิเฮ็ดเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ใส่สิงไค ใบขี้หูด ใส่เครื่องเทศ ใส่หยังแตกต่างกันไปเนาะ สำหรับข้อยมันมีส่ำนี้ก็เลยใส่ส่ำนี้พี่น้อง เมนูของเฮามื้อนี้เฮาสิกินกับข้าวเจ้า ก็เลยเอาข้าวมาหุง หุงแล้วก็มาเบิ่งไก่ที่เฮาต้มปะไว้เนาะ ว่ามันสุกแล้วบ่ อยากฮู้ว่ามันสุกหรือบ่สุกพี่น้อง เอาช้อนหั้นน่ะจิกๆๆเข้าไปเนาะ ถ้าว่ามันนุ่มๆซี้ เฮาก็ถือว่ามันสุกแล้ว แต่ว่าข้อยก็ได้เวลาแล้วพี่น้อง เพราะต้มมาก็โดนแล้ว 40 นาทีแล้ว หลังจากนั้นก็ตักขึ้นมาพักปะไว้ให้มันเย็นๆพี่น้อง บ่ให้ถึงขั้นว่าเย็นอีหลีเนาะ แต่ว่าเย็นส่ำเฮาสิสามารถจีกมันได้พี่น้อง เฮาต้องเอาไก่ของเฮาออกมาจีกๆๆๆๆออกเป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้นน้อยๆพี่น้อง มันจึงจะแซ่บ แล้วเวลานี้ก็คือแยกมันออกจากกระดูก ส่วนที่ว่าเป็นพวกเครื่องน้ำเทศที่ต้มนี่ทุกคน มันจะมีเครื่องเทศที่ข้อยเอาต้มใส่นำกันไว้หั้น เอาออกมาพี่น้อง ตักออกมา ข้อยบ่เอาใส่ปนกับซุปเลย เพราะว่าเวลามันกินมันยากเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเอาออกพวกที่เป็นกอกเป็นกางเนี่ยพี่น้อง กางผักหอมป้อมนี่ก็เอาออกเนาะ ใส่พอแต่มันหอมซื่อๆเนาะ บ่ได้กินเนาะ ก็สุดแล้วแต่บางคนเนาะ บางคนก็อาจสิตำให้มันมุ่นๆ แล้วก็กินไปนำกันเลย แต่ว่าสำหรับข้อยก็คือเอามันออกเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาตัวที่มันยังมีรสชาติแด่นี่มาตำพี่น้อง คือขิงจั่งซี้ ผักหอมบั่ว บักพริกสิเอามาตำๆๆๆเนาะ ตำให้มันมุ่นๆ กะว่ามันโอเค ได้ท่าได้ทีแล้ว เฮาก็พักปะไว้จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาไก่ของเฮามาจีกๆๆๆๆ เป็นตอนน้อยๆ จนกว่าว่าจีกไปครบเบิดทุกองค์ทุกอย่าง เฮาก็จีกไปแบบนี้ทุกคน หลายคนก็ใช้วิธีต่างเนาะ บางคนอาจจะใส่เบิดคาองค์ก็แล้วแต่เนาะ สำหรับข้อยคือจีกพี่น้อง จีกออกมาเป็นตอนน้อยๆๆ บ่หยังดอก มันจะกินง่าย และอีกอย่างสามีของข้อยน่ะ ลาวบ่ค่อยสิฮู้กินเนาะ ถ้าว่าเอาไปให้เพิ่นกินแบบนี้ เพิ่นก็จีก เพิ่นก็กัดแหนยากพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือพยายามเฮ็ดวิธีง่ายๆให้เขาเจ้าเนาะ เวลาให้เขาเจ้ากินง่ายๆพี่น้อง เพราะว่าอาหารลาวของเฮาเนาะ มันเป็นอาหารที่ว่าเขาบ่คุ้นเคย แล้วก็เขาเจ้าบ่ถืกรสชาติแด่เนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องพยายามเฮ็ดอิหยังให้มันง่ายๆ แล้วเฮ็ดให้เขาเจ้ากินง่ายๆ เพราะฉะนั้นเขาจั่งสิมักอาหารบ้านเฮา เฮาจะเฮ็ดแบบ 100% คือบ้านเฮาเลยก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าอีหยัง วัฒนธรรมการกินบ้านเขากับบ้านเฮามันแตกต่างกันเนาะ หลายคนมักถามมาว่า เอื้อย สามีบ่กินนำบ่ ก็กินคือกันพี่น้อง บางอาหารลาวก็กินเนาะ ถ้าเฮ็ดให้ลาวกินลาวก็กิน แต่ว่าส่วนหลายข้อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดให้ลาวกินดอก เพราะว่าอิหยัง แม่ของลาว ลาวเฮ็ดกินอยู่แล้วเนาะ ลาวก็กินของแม่ลาวซี้นะ ข้อยก็ขี้คร้านเฮ็ดกินแหน่ล่ะพี่น้อง
หลังจากนี้เฮาก็จะมาเริ่มปรุงเนาะ ส่วนวิธีการปรุงน่ะมันสิแยกเป็นสองอันพี่น้อง เป็นส่วนของเพิ่นแล้วก็ส่วนของข้อย ข้อยสิเริ่มเฮ็ดของเพิ่นหั้นก่อน ของคุณสามีก็ใส่เป็นพริกผง แป้งนัว แล้วก็ใส่พริกที่ข้อยตำหั้นหน่อยหนึ่ง บักนาวลงไป ผักหอมบั่วที่ซอยปะไว้ แล้วก็น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างมันเข้ากัน ปกติแล้วเนาะ เฮ็ดซั่วไก่มันสิมีน้ำนำ แต่ว่าท้าวละบ่มักกินน้ำพี่น้อง ข้อยก็เลยเฮ็ดเป็นตอนจั่งซี้ให้เพิ่น หลังจากนี้ข้อยก็จะมาเฮ็ดเป็นส่วนของข้อย ส่วนของข้อยได้เอาพริกที่ว่าตำปะไว้ใส่ลงไปจนเบิดเนาะ หลังจากนั้นก็จะใส่เป็นผักบั่วและแป้งนัวที่เฮาซอยปะไว้ ส่วนว่าของข้อยเนาะ ใส่พริกป่นลงไปนำ แล้วก็บักนาวโรยลงไป ข้อยมักส้มๆ พี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดซั่วไก่ เพราะฉะนั้นข้อยสิใส่บักนาวจักสองเปียง ตามด้วยปลาแดก ปลาแดกนี่ใส่สิหลายๆ แด่ เพราะว่าเป็นคนที่ว่ามักกินเค็ม มักกินนัว เพราะฉะนั้นก็คือใส่สิหลายๆ มันจั่งแซ่บ หลังจากนั้นก็คือคลุกเคล้าทุกอย่างให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มันได้รสชาติออกมาแซ่บซอย หลังจากนั้นข้อยจะเติมน้ำลงไป เพราะว่าข้อยเป็นคนที่ว่ามักซดน้ำ เพราะฉะนั้นต้องใส่น้ำลงไป แล้วแต่แต่ละคนก็สิใส่น้ำอุจุหน่อยหนึ่ง แต่สำหรับข้อยสิใส่หลายเติบเพื่อว่าไว้ซด หลังจากนี้ก็จะมาตักใส่จานให้คุณสามี เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นเมนูซั่วไก่ กินกับข้าวเจ้า ข้าวหุงฮ้อนๆ ผักบั่วโรย แล้วข้อยสิโรยหน้าให้เพิ่นด้วยซอสเทอริยากิ เพราะว่าท้าวเป็นคนที่ว่ามักกินซอสเทอริยากิเนาะ ข้อยก็เลยโรยให้เพิ่นเนาะ ก็สิได้เป็นหน้าตาแบบนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วจ้า ซั่วไก่สไตล์แบบลาวๆ
สำเร็จเสร็จสิ้น ซั่วไก่ของอีซัน
It's got that Lao taste.
Lao taste. You don't like?
It's okay. But nothing to write home about.
มาเด้อพี่น้อง ซั่วไก่ แล้วแล้ว สำเร็จเสร็จสิ้น เฮ็ดให้ท้าวกินแล้วของเพิ่น ของข้อย กับข้าวหุง รสชาติก็คือรสชาติอยู่บ้านเฮาเลย เพราะมักรสชาติแบบนี้ก็ว่านะพี่น้อง ส้มๆ นัวๆ แล้วก็กินขิง
สำหรับไผที่ว่ามักเฮ็ดซั่วไก่แบบใดก็มาแชร์กันได้เด้อพี่น้อง ว่าพวกเจ้ามีวิธีการเฮ็ดแนวใด แล้วใส่อิหยังแหน่จั่งสิแซ่บ แต่สำหรับวิธีของข้อยนะ ไผที่ว่าอยากนำวิธีของข้อยไปเฮ็ดก็ได้พี่น้อง วิธีนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ ขอบใจหลายๆ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและทุกคนที่ติดตาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย